สวัสดีกันทุกๆคนทุกท่านครับผมวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ มาดูโคกหนองนาของพี่เขยนะครับหรือว่าลุงวิทย์นะครับ ตามที่เห็นครับตอนนี้ท่านได้ นี่ครับปลา แล้วก็ปลายท่อตรงนั้นครับน้ำไหลนะครับนั่นตรงนั้นนะเห็นเห็นตรงนั้นนะน้ำคือน้ำไหลครับ น้ำมาจากน้ำบาดาลหรือว่าระบบโซลาร์เซลล์ครับท่านก็สูบใส่เรื่อยๆสูบใส่สระนะครับสระก็จะเลี้ยงปลาเห็นนะครับปลาขึ้นเต็มเลยนะครับแล้วก็บริเวณข้างๆสระนะครับอย่างที่บอกไว้นะครับว่าถ้าในกรณีที่เรากลัวเสียที่ในการขุดบ่อท่านก็จะไม่มีปลาท่านก็จะไม่มีพืชผักทางการเกษตรที่มันสามารถที่จะเก็บได้นะครับโซลาร์เซลล์ท่านก็จะอยู่บริเวณด้านนู้นนะครับนู่นเลยโซลาร์เซลล์ท่าน ใช้บริการของอำนาจโซลาร์เซลล์นะครับติดตั้ง นะครับเมื่อมีแสงน้ำก็จะไหลครับน้ำไหลก็จะมีการเก็บไว้ครับเก็บเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในรูปแบบของคำว่าการทำเกษตรครับนี่ครับ ปลาขึ้นมาเต็มเลยนะครับนี่ครับ ข้างๆสระครับปลูกกล้วยปลูกถั่วเอาเดี๋ยวเราเดินไปดูกันหน่อยครับเพื่อที่จะได้เห็นว่า ในรูปแบบของคำว่าเศรษฐกิจแบบพอเพียงมัน เป็นยังไงปลูกแบบไหนนะครับ เนี่ยเป็นแบบนี้พาพี่นิวมาด้วยครับให้หนุ่มเสื้อลาย นะครับสมพู่มาด้วยแล้วก็จะมีฟักทองครับเนี่ยครับ ฟักทองก็จะเป็นฟักทองที่เมล็ดฟักทองที่สวนผมนะครับก็แบ่งให้พี่เขยผมมาปลูกอันนี้เป็นพันธุ์ butternut ครับ butternut เนื้อแน่นครับ อันนี้คือดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็พยายามที่จะแบบปรับปรุงดินอยู่นะครับ มันก็สวยลูกใหญ่ด้วยนะครับ ทางด้านนี้ ใหญ่แต่ใหญ่ไม่มากเท่าไหร่นะครับนี่ พันธุ์นี้เนี่ยเจอเนื้อแน่นครับอร่อยคนแก่กินจะรู้สึกว่าติดใจครับนี่ อ่อนๆก็ไปแกงได้ครับ หวานเนื้อแน่น ฝั่งด้านนู้นครับตอนนี้ท่านก็กำลังลงฝรั่งแล้วครับฝรั่งกิมจูนี่ครับไล่มา เป็นแบบนี้ เดินกันไปดูฝั่งนู้นครับ นี่ครับฝั่งด้านนี้ท่านก็จะปลูกถั่ว ปลูก กล้วย หลายๆอย่างลงไป ด้านซ้ายก็จะมีพวก มะละกงมะละกอประมาณนั้นแหละนะครับ ลงไว้อยู่นี่ครับ พวกถั่วพวกอะไรเยอะแยะมากมายครับ กินในสิ่งที่ปลูกแล้วก็ปลูกในสิ่งที่กินครับ เกษตรผสมผสานแบบพอเพียงครับ พาทุกๆคนได้มาดูกัน เนี่ยพวกถั่วพวกอะไรนี่ หลังจากที่ท่านได้ออกจากงานมา ประมาณสัก สองสาม เดือนนะครับ ตอนนี้ก็มีของกินเต็มสวนแล้วนะครับนี่ครับ พี่เขยผมได้ลงแล้วพวกถั่วพวกกล้วย แตงไทยต่างๆเหล่านี้นะครับ นี่เลย แค่นี้ก็สุขใจครับสุขใจที่บ้านเรานะครับถึงแม้เราจะไม่มีเงินทองมากมายแต่สิ่งที่มันมีก็คือเนี่ยนะครับ พวกพืชผักต่างๆที่เราได้ปลูกลงไป นะครับในน้ำก็มีปลา ในนาก็มีข้าวข้างบนนี่ครับถั่วพืชผักทางการเกษตร ที่มันมากกว่าคำว่าเงินนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเวลาเราทำงานเราก็ได้เงินแล้วก็ซื้อของกินนั่นแหละนะครับ พาทุกๆคนได้มาติดตามดูกันครับนี่ครับ กับสระ เกษตรผสมผสานของพี่เขยผม โอเคนะครับผมเช้านี้ก็สวัสดีกันทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ
รับพี่เฮ้ยถ้าดำกับพวกใช้ดื้อ